ครับ ได้ตัวแล้วครับ สวัสดีครับ ผม MAN REVIW นะครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็พา เพื่อนๆทุกคนนะครับ มา ล่ากัน นะครับ มาล่ากัน โดยการใช้ <laughs> หุ่นปลอมนะครับสำหรับการ ต่อนะครับ หรือว่าล่อนะครับ นกตูมหรือว่านกอีลุ้มนะครับ แบบบ้านๆนะครับ แต่ได้ผล1,000,000%นะครับ มาดูกัน นะครับ ว่าคลิปนี้จะได้ผลไหมนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับมา เราไปชมกันเลยครับไป วันนี้มาแบบบ้านๆนะครับ แต่งตัวแบบสบาย นะครับ ออกมาล่าออกมาต่อออกมาล่อนกนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ฝนตกไปปล่อยๆบรรยากาศดีครับ เหมือนเคยครับ วันนี้ก็มากับ ไอ้เจ้า CZ452 นะครับลำกล้อง6เกลียวนะครับ กระสุนปืนนะครับที่ใช้ในวันนี้นะครับ ก็มากับไอ้เจ้า2แม็กนี้ นะครับ สำหรับ CZ นะครับ CZ452 LR นะครับ.2 LR กระสุนที่ใช้นะครับในวันนี้ก็จะมีหัวดำ อยู่ในแม็กกระสุนบรรจุ10นัด นะครับกับ กระสุนหัวรูนะครับ ที่เป็นสีทองแดงนะครับตัวนี้นะครับกระสุนหัวรูหรือว่าหัวระเบิดนะครับ บรรจุ15นัด ก็ใช้งานต่างกันนะครับกระสุน2ชนิดนี้นะครับ ใช้ยิงสัตว์ ขนาดต่างกัน นะครับ ครับ ได้ตัวแล้วครับ ก็ให้เห็นแค่ขาพอ <laughs> นะครับ เนื่องจากเหตุผลบางประการนะครับ นี่เพื่อนๆสายล่าทุกคนทราบดีนะครับ โอเคนะครับ สรุปว่าได้ผลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าผมก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์การใช้กระสุนปืน.22 LR ในชนิดต่างๆให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน กดติดตามกด Subscribe ด้านล่างเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไป คลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ